สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นำเสนอนิสสัน ALMERA ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ อันนี้แบบสวมสีดำด้ายแดง นะครับ สวมทับของเดิมนะครับ อันนี้ไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกนะฮะทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นะครับ ด้านหน้าก็ทำตัวสวม อันนี้สวมเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังทำกระเป๋าสองข้างอ่านี่นะฮะแล้วก็สังเกตนะครับหนัง อ่าตัวหนังนี่หนาหนึ่งมิลแล้วประกบด้วยผ้าทีคอร์ดนะมีฟองน้ำรองนะครับนี่ นะฮะของคาร์ไบโปรดักต์คืองานลักษณะอย่างนี้นะฮะผมถ่ายให้ดูนะครับนี่นิสสัน ALMERA สีดำวิ่งด้วยด้ายสีแดงนี่ครับด้ายแดงคืออย่างนี้ด้ายที่ใช้เนี่ยนะครับด้ายสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเป็นด้ายไนล่อนนะครับผมถ่ายให้ดูด้านหลัง แล้วก็ถ่ายให้ดูด้านหน้านี่นะครับ นิสสัน ALMERA นะครับ สีดำเย็บด้วยด้ายสีแดงตะเข็บสีแดงนี่สวยๆเลยนะครับ ก็ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับก็มาเลือกสีกันได้ สิบห้า สีรอรับกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนนะฮะเพื่อความสะดวกหรือนัดเวลากันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ